สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับ วันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมที่สวยๆหนึ่งแปลงครับผมเนื้อที่ก็มาเยอะด้วย แปลงนี้เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ4ไร่ ติดถนนหลักนี่เลยครับถนนด้านหน้านี่คือถนนหลวงแผ่นดินสาย 3357เดิมนะและตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเส้น 3090แล้วก็เส้นนี้จะเป็นเส้นธุรกิจเลย นี่บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวนำโชคจะแนะนำไปเรื่อยๆครับผมถนนเส้นนี้ถ้าไปทางนี้ก็จะไปเชื่อมกับถนนหลวงแผ่นดินสาย 3209ที่จะไปเชื่อมท่ามะกา ที่มีมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์บางใหญ่ เมืองกาญ มาเชื่อมที่ท่ามะกาด้านฝั่งนู้นก็อยู่ที่ประมาณ20กิโลเอง28กิโลก็จะมาถึงที่แปลงนี้แล้วครับผม ส่วนทางด้านนี้ด้านนี้ก็จะไปเชื่อมถนนหลวงแผ่นดินสาย 3291 3291 ก็คือจาก อำเภอโพธารามไปเขางูจังหวัดราชบุรีเข้ามาที่แปลงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ16กิโล นี่ครับผมแปลงที่นำเสนออยู่ด้านนี้ครับผมด้านหน้าเรานี่เลยแล้วก็หน้ากว้างมากๆครับผม ด้านหน้าจากหมุดนี้นะจากหมุดนี้ยาวไปหน้าถนนเนี่ย105เมตรแล้วก็จากทางด้านตะวันออกเดี๋ยวเราบอกทิศทางไปทางด้านท้ายที่นั้น อยู่ที่68เมตรแล้วก็ตัดขึ้นมาอยู่ที่95เมตรแล้วก็เลาะรั้วเพื่อนบ้านมานี่ มาถึง เสาหน้านี่ก็อยู่ที่62เมตร แล้วก็ทิศทางแปลงนี้หน้าที่หันไปทางทิศเหนือด้านหน้าที่ทิศเหนือ แล้วก็ทางขวาที่นี่ก็จะเป็นทิศตะวันออก แล้วก็ด้านหลังติดเพื่อนบ้านที่มี location ทิวเขาแบบนั้น อันนั้นอยู่ทิศใต้ แล้วทางด้านนี้ทางที่รถนำโชคจอดอยู่นี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกอันนี้เป็นเพื่อนบ้านแปลงนี้สวยแล้วก็ถูกด้วยครับผมเจ้าของบอกขายไว้ที่ไร่ละ 550,000 ครับพร้อมโอนจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือที่ยังค่อนข้างต่ำ ค่อนข้างต่ำนิดนึงแต่ต้องแต่ง เดี๋ยวเราลงมาดูนี่แล้วเราเดินชมด้านหน้ากัน นี่ครับผม อันนี้เป็นมุม เขตที่เพื่อนบ้านนี่ครับผมแต่งอยู่ประมาณเมตรหนึ่งด้านหน้านะแต่ว่าไม่ได้ต่ำทั้งหมดแล้วดินก็จะเป็นดินเขาเรียกดินมันปูตรงนี้จะเป็นดินดำ นี่ครับผมเป็นดินดำอย่างนี้เลยนี่ครับ ดำปีเลยปลูกต้นไม้งามแน่นอนแต่ต้องแต่งอีกนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากัน พาเดินมาถนน เดี๋ยวเราตัดกล้องมาที่ด้านหน้ากันครับผม ครับตอนนี้ก็พามาเดินบนถนนมั่งอันนี้ก็เพื่อนบ้านนี่ครับปลูกต้นไม้เต็มเลยข้างหน้าบ้านก็จะมีมะพร้าวมีผลไม้เต็มเลย หน้าที่ก็จะเป็นทิวเขา นี่ก็เป็นถนนหลวง นี่ครับหน้าที่ก็จะเริ่มตั้งแต่ รั้วเพื่อนบ้านนี่ยาวไปนู่นนะครับผม105 เมตร เราเดินไปดูเรื่อยๆท้ายที่ก็จะเป็นทิวเขา นะแล้ว ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นสวนลำไย เป็นสวนลำไยแล้วก็ เป็นสวนสักต้นสักทอง นะครับในที่แปลงนี้จะเป็นไร่อ้อยอยู่ ต้องตกแต่งเหมือนพี่แปลงพื้นบ้านเนี่ยตกแต่งแล้วสวยมากครับแล้วก็ราคาค่อนข้างประหยัดมากเลยแปลงนี้นะครับเพราะว่าเส้นนี้ ส่วนใหญ่ราคาจะสูงมากๆคือเส้นถนนหลวงแผ่นดินสาย 3357เส้นนี้จะเป็นเส้นธุรกิจ รถวิ่งไม่ขาดสายครับ อากาศดีมาก นี่ครับผมที่ยาวมันนี้เลยจนถึงเสาไฟฟ้าต้นนู้นครับ เดี๋ยวเดินดูหน้าที่กันแล้วก็บอกทิศทางแล้วก็ บอกระยะทางกันนิดหนึ่ง นี่คือ location โดยรอบแนะนำอีกหนึ่งแปลงครับผม สวยจริงสวยจริงนะแต่ก็มีข้อติก็คือที่จุดนู้นจะต่ำนิดนึงต้องแต่งแต่ขึ้นมาทางนี้ก็จะสูงนะครับผม ก็คือทำแบบแปลงเพื่อนบ้าน ก็คือขุดบ่อแล้วก็เอาดินมาถมข้างบนข้างหลังก็จะเก็บน้ำไว้ใช้ด้วย รถเยอะมากเส้นนี้นะ นี่ครับผมแล้วข้างๆก็จะเป็นสวนลำไย แล้วก็เป็นป่าสัก สวนสักต้นลำไยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับผมเนื้อที่ก็อยู่ที่100 กว่าเมตรแล้วเส้นทางการเดินทางฮะก็ใช้เส้นทางหลักนี้อยู่แล้วคือถนนหลวงแผ่นดินสาย 3357 หรือ 3090 นะครับผมเส้นนี้ก็จากเขาขวางมาหนองตากยาแล้วก็ออกไปนี่ไปถึงเส้นหนองตากยาก็อยู่ที่10 กิโลนะ แล้วก็ถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไปขึ้นทางด่วน เส้นท่ามะกาก็คือมอเตอร์เวย์ก็อยู่ที่ประมาณ28 กิโลนะออกไปด้านหลังก็ตรงนู้นก็จะเป็นตำบลหนองกวางสวนทุเรียนใหญ่อยู่ทางนู้นครับเกือบพันไร่เลย อยู่ข้างหลังนี่เองประมาณ3 กิโล แล้วก็ไปอำเภอจอมบึงออกอำเภอจอมบึงก็อยู่ที่26 กิโล นะอำเภอโพธารามจากจุดนี้ไปที่ตั้งของที่แปลงนี้นะก็อยู่ที่25 กิโล แล้วก็ ศาลากลาง สิบล้อมาครับ ศาลากลางจังหวัดนะแล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำศูนย์ราชการ แล้วก็ตลาดห้างต่างๆก็อยู่ที่36 กิโลครับผมแล้วก็จากกรุงเทพสายใต้ใหม่ปิ่นเกล้าก็อยู่ที่100 กิโล แล้วก็อำเภอสวนผึ้งแหล่งท่องเที่ยวออกไปทางภูเขานะครับภูเขาสวนผึ้งก็อยู่ที่55 กิโลแล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวทะเลหาดชะอำ ก็อยู่ที่130 กิโลครับผม แปลงนี้สวยสวยครับมีข้อติไม่เยอะแต่ว่าราคาถูกแน่ๆติดถนนหลักแบบนี้เลยหายากแล้วครับผมเนาะแล้วก็แปลงนี้ก็ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาชะงุ้มครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เราอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวหาให้ครับหมุดนะให้เจ้าของมาขุดหมุดเดิมให้ หน้ากว้าง จากโฉนดนะ105 เมตร แล้วก็มีเพื่อนบ้าน มีทิวเขา มีการเดินทางที่สะดวก กับราคานี้ยังไงนำโชคก็แนะนำเดี๋ยวเราไปปิดกล้องกันตรงด้านหน้าที่ตรงนู้นเลยครับผม เดี๋ยวมาเดินบนถนนกันก่อนยาวเหยียดเลยครับ100 กว่าเมตร น่าสนใจครับแปลงนี้นะ สนใจไงก็มาเที่ยวมาชมได้ครับนำโชคยินดีพาเที่ยวพาชม อันนี้ก็เพื่อนบ้าน นี่ครับผมกิจการ ชาวสวนชาวไร่มะพร้าวเต็มเลย นี่ครับผม นี่ครับ ก็ฝากด้วยอีกหนึ่งแปลงแปลงด้านหน้านี่เลยครับ ครับแล้วก็มาปิดกันหน้าที่ หน้าที่ก็จะนี่เลยเห็นอย่างที่เห็นนี่เลยเขาลูกสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับผมแล้วถนนหนทางก็สุดยอด เห็นเขาชะงุ้มเขาชะงุ้มนี่อยู่ตำบลเขาชะงุ้มเขาชะงุ้มเห็นอยู่ตรงหน้าพอดีเลย ด้านหลังก็จะเป็นทิวเขาสวนผึ้ง นี่ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยนะครับนำโชคจะพยายามหาที่ที่ดีที่สุดมานำเสนอแบบนี้ครับผม ยังไงก็เราปิดกันตรงนี้เลยขอบคุณครับ